สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา แต่งบอร์ดของเราอีกนิดหน่อยนะครับ พอดี ทำไปเจออะไรคิดได้อะไรก็จะมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้บอร์ดของเรามัน มีการพัฒนาแบบ ใกล้เคียงกับ ของ นานาประเทศเขา <laughs> ก็เข้าสู่อาเซียนแล้วนะครับ สมาคมอาเซียนนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มั่วๆไปเรื่อย วันนี้ เจอเปิดมาเจอหน้านี้ก็นี่ครับ เห็นอันนี้มันตังหงิดตะขวางตายังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่าไปดูที่อะไรล่ะ ไทย SEO ของเขานะครับ นี่ของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้เวลาเนี่ยครับ ถ้าผ่านมาแล้วถ้าเป็นเมื่อวานอะไรก็จะเป็นขึ้นวันที่นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เดือนเป็นภาษาไทยนะครับ ของเราก็จะมาทำเหมือนกันนะครับ ถ้าโพสต์วันนี้ มันก็ต้องขึ้นว่า วันนี้ เวลา ของเขาเหมือนของเขานะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องอันนี้เป็นหน้า โฮมนะครับ เปิดหน้าโฮมขึ้นมานะครับ ตรงวันที่นะครับ นี่นะ วันที่สร้างตรงนี้นะครับ bm date นี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาฟังก์ชัน date นะครับ php date ภาษาไทย ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมขอ แปลโค้ดที่เว็บตัวเองนะครับ <laughs> เว็บอื่นเขาก็มี แต่มาเอาเว็บตัวเองดีกว่านะครับผม ก็นี่นะครับ ไทยวีค ก็เป็นวันจันทร์วันอังคารวันอะไรเนี่ย แต่เราจะเอาแค่ มกรากุมภามีนานะครับ ผมก็จะเอาฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ไทยมันนี่นะครับ ก๊อปเอาเลยนะครับ คัดลอกมา แล้วก็มา พวกฟังก์ชันที่มันจะเรียกใช้ผมจะเอามาไว้รวมกันที่ไฟล์ condb นะครับ นี่เราก็จะได้ฟังก์ชัน ไทยมัน มกรากุมภามีนาเมษา มิถุนามันเป็นอย่างนี้ ถ้าใครอยากจะได้เป็นตัวย่อมคกพอะไรก็เปลี่ยนตรงนี้เอานะครับ อันนี้มันเป็นอยู่ใน array นะครับ อย่างสมมุติ สมมุติยังไงดีล่ะ ถ้าเดือนมกราใช่ไหมครับมันก็จะเป็น นะครับ เดือนมกรามันก็จะเป็น 2016 ขีด แล้วก็เป็นปีเดือนวันนะครับ รูปแบบใน MySQL ของเราครับ ปีเดือนวันก็เป็น 01 วันที่ 15 อะไรเงี้ย เราก็จะตัดเอา อันนี้นะครับ ส่งมาเข้าฟังก์ชัน ไทยมัน มันก็จะได้ array ออกมานะครับ นะ ก็มาดูตรงนี้ครับ date ไทยมันมี-1ด้วยนะครับ ก็สมมุติมันตัดได้1ตัดได้มา1ใช่ไหมครับ มันส่งเข้ามา array มันเริ่มจาก0นะครับ array ตัวแรกมกรานี่เป็น0นะครับ กุมภาเป็น1ถ้าเราส่ง1เข้ามาในฟังก์ชันนี้ มันก็จะได้เป็นเดือนกุมภานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบ1มันถึงจะได้กลับมาเป็น0มกราถูกต้องประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับส่งค่าก็ ไทยมัน ไทยมันใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน date ส่งค่า ตัวแปรไป แล้วก็จะมาทำของเรานะครับ อันนี้ผมลบออกก่อน ก็คัดลอก ไทยมันมานะครับ เซฟก่อนนะครับ มาที่หน้า home วันที่ bm date ผมก็จะตัด มันเป็น เดี๋ยว remark ไว้ก่อนนะครับ remark นะครับ มันจะเป็นแบบรูปแบบ 2016-003 อะไรเงี้ยนะครับ 18 เป็นปีเดือนวันนะครับ ปี เดือน วัน แต่เราจะเรียงกันเป็นวันเดือนปีนะครับ เราก็ต้องตัดนะครับ ผมจะขอเอาอันนี้ขึ้นมา 3 เดี๋ยวขอดู แป๊บหนึ่งนะครับ ก๊อปอันนี้เป็น3อันนะครับ อันนี้ปีเดือนแล้วก็วันนะครับ แล้วก็มีเวลาอีกทีอันนะครับ เวลา เวลามันจะเป็นรูปแบบ มีต่อนะครับ มันจะเป็น สมมติว่า ไม่ต้องสมมุตินะครับ เปิดให้ดูใน Database นะครับ นี่ครับ 21 16 อ่ะผมก๊อปวันนี้ไปเลยนะครับ จะได้ เห็นภาพนะครับ สวัสดีชาวโลกเอาทดสอบ PHP แล้วกันนะครับ ปีเดือนวัน ชั่วโมง วินาที วินาที ชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ อันแรกแต่เราจะเรียงเป็นวันเดือนปีนะครับ วันก็มาจากตัวนี้นะครับ ก็เราก็ใช้ฟังก์ชันตัดมานะครับ sub str ตัดตัวนี้ เริ่มจากตัวที่ เท่าไหร่ เราก็มานับดูนะครับ ตัวที่อันนี้0นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวที่ อะไรล่ะ 0 1 2 3 4 5 6 7 เริ่มจากตัวที่ 8 ไป 2 น่าจะ 8 ไป 2 นะครับ 8 ตัวที่ 8 ไป 2 ตัว อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วผมขอลอง refresh ดู ผลนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันต้องได้ วันที่ 4ได้มาวันที่ 4 นะครับ 04 มาแล้วนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ ได้วันแล้วก็ตัดเดือนนะครับทีนี้ substr ตัดเดือน เดือนก็เริ่มจากอันไหน ก็นับนะครับ 0 1 2 3 4 ตัวที่ 5 ไป 2 นะครับ ตัวที่ 5ไหนล่ะ ตัวที่ 5 ไป 2ก็มาลอง refresh ดูอีกทีนะครับ ก็จะได้ 03 มาแล้วนะครับนี่ครับ แล้วก็ปีพ.ศ. ก็มาตัดนะครับ sub str ตัดตัวนี้ ตัวที่ 0 ไป 0 ไปเท่าไหร่ 0 นี่ตัวที่ 0 นะครับ 0 ไป 1 2 3 0 ไป 4 ตัว เดี๋ยวเคาะนิดนึง ลองดูนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นวันที่ 4 เดือน 3 2016 เวลา ส่วนเวลาเราก็จะตัด เวลาเราก็ตัดนะครับ substr ฟังก์ชันตัด string นะครับ ตัดจากตัวที่เท่าไหร่ไปที่เท่าไหร่ ที่จริงมันมีแบบ ตัดย้อนจากซ้าย ถ้าตัดย้อนจากข้างขวามา เราก็ใส่เครื่องหมายลบนะครับ ลบมากี่ตัว ลบมา 1 2 3 4 5 6 7 8 ลบมา 8 นะครับ ผมจะลองใส่ลบ 8 ดูนะครับ ว่ามันจะได้ วัน ฟังก์ชัน มันจะตัดมาให้เราถูกต้องหรือเปล่าครับ ลอง refresh ปุ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ 140627 นะครับ นี่ครับ 140627 ก็ได้เวลามาแล้ว ทีนี้เราก็จะทำตัวนี้ให้มันเป็น อะไรล่ะเขาเรียกว่าเดือน ให้มันเป็นภาษาไทยนะครับ โดยเราจะส่งค่า มายังฟังก์ชันนี้นะครับ ไทยมันนะครับ ก๊อปนะครับ กันเหนียวครับเผื่อพิมพ์ถูกพิมพ์ผิด <laughs> ไหนล่ะ วันเดือน เดือนตรงนี้นะครับ เราตัดแล้วเราก็ส่งเข้าฟังก์ชันไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะจามครับ ผมจะลองส่งไปแบบ ที่มันเป็นอะไรล่ะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยครับ03เข้าไป ดูซิมันจะได้อะไรออกมา ส่ง 03 เข้าไปนะครับ error เลย <laughs> ส่ง 03 เข้าไป error นะครับ เนื่องจาก มันเป็น อะไรล่ะ มันไม่ได้เป็นตัวเลขหรือมั้งครับ เดี๋ยวเราก็ตัด แล้วก็ส่งเข้าไป ผมจะลองลบ 1ดู มันจะได้ไหม อันนี้เรายังไม่ได้แปลงให้มันเป็น ยัง error อยู่นะครับ ก็มาลอง ไทยมัน ส่งตัวแปรไป ผมลองเอาตัวนี้มา ดูค่ามันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำให้มัน echo ลอง echo ตัวนี้ดูนะครับ มันจะขึ้นอะไร เดี๋ยวจะไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน ใส่อันนี้เข้าไปด้วยนะครับ ฟึบ error อะไรนะ line 17นะครับ home line 17นะครับ comma comma เปิด1ปิด1หรือว่ามันต้อง ใส่อันนี้เข้าไปด้วยนะครับ ชึบ ได้มา2มันก็ได้มา2นะครับ แสดงว่าอย่างนี้ได้ครับ เราก็มา วงเล็บให้มันนิดนึงนะครับ ตรงตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มันจะได้รู้นะครับ รันอีกทีหนึ่ง ยังไม่มา sub ตัวนี้ทำไมมันมาแล้วนะครับ sub นะครับ ผมเอา sub ตัวนี้ ปึ๊บแล้วก็อันเดียวกันนะครับ มันได้เลข2มาแล้วมันไม่ส่งไปให้ หรือว่ามันเกิดอะไรลาย21นะครับ Function name must be a string must be a string ลาย21ไทยมัน เนี่ยนะครับเขาส่งค่าอะไรมา ก็เหมือนกันนะครับ อ๋อ <laughs> ฟังก์ชัน มันต้อง ใส่เนี่ยครับมันต้องเป็นเครื่องหมายมันไม่ใช่ วงเล็บนะครับ ตรงนี้ผมใส่เครื่องหมายผิดนะครับ ต้องใส่อันนี้ หรือเปล่า ลองดูอีกทีนะครับ ปึ๊บ มาเรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับ echo ตัวนี้ ใส่ฟังก์ชันผิด เกือบตกหมาตาย นะครับ มีนาคม 2016 เวลา แต่ถ้าเราอยากจะทำ ตรงปีมันนะครับ ให้มันเป็น 2558 2559 ทำยังไง นี่ก็มาทำกันเลยนะครับ ตรงปีนะครับ ปีก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ วงเล็บให้มันนะครับ ก็เป็นบวก 543 นะครับ เนื่องจาก ปีคศกับปีพศมันต่างกันอยู่ 543 ปีนะครับ เราก็บวก 543 ไป มันก็จะเป็นปีพศนะครับ ลอง refresh ดี2559 แล้วนะครับ โอเคแล้วครับผม ทีนี้ ถ้าเป็น โพสต์วันนี้ให้มันขึ้นเป็นวันนี้เวลาทำยังไง ผมก็จะมา เวลาเอาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวขอจัด นิดนึงนะครับ ก็ if นะครับ ก็จะมาเช็คนะครับว่าวันนี้ ยังไงดีล่ะ ทำไมเราต้องเอา อะไรนี่มันเยอะแยะอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นผมทำให้มัน ดูง่ายๆนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้มัน อะไรเยอะแยะ ต่อกันเลย ตามด้วยจุด อย่างนี้นะครับ ต่อสตริงนะครับ เราก็จะได้ใช้ PHP น้อยลง ไม่ต้องมีอะไร มากมายขนาดนั้นนะครับ Echo ได้หรือยัง ลองดูว่ามันยังอยู่ไหมอ๋ออยู่ยังอยู่ดีนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตัวแปรมา ตัดวันเดือนปีก่อนนะครับ string today is today String date เอาแล้วกันง่ายๆแล้วกันครับ date board date เอา board date board date เท่ากับ ก็เท่ากับอันนี้แหละครับ คัดลอกขึ้นมา แต่มันต้องเอามาทั้งหมดนี้นะครับ เราก็จะตัดใช้ฟังก์ชันตัดนะครับ sub str นะครับ ฟังก์ชันสำหรับตัดสตริงนะครับ เลยป้าย คอมมาตัวที่ 0 แต่ถ้าเราไม่ใส่สตาร์ทล่ะ มันจะ ใช้งานเหมือนกับ -8ไหม ถ้าเราใส่ 8ไปเฉยมันจะได้ไหม ลองดูนะครับ อันนี้เริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไป 9 ตัวนะครับ ผมลอง echo string board date ดูนะครับ เพื่อให้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนก็ ใส่ตัวชี้ให้มันหน่อยนึงนะครับ ปุ๊บ board date เลข 4 มาจากไหน echo เอานี้ออกก่อนนะครับ ยังดูงงๆอยู่ ได้มา 8 ตัว 14 0 6 2 7อ้าว มันตัดข้างหลังมาข้างหน้าให้เราเหมือนกันนะครับ เอ๊แปลก ถ้าเราใส่บวกงี้ล่ะ อันนี้ผมเทสนะครับ เอ๊ไม่ได้ แปลกมาก งั้นก็เอาสตาร์ทให้มันแล้วกันนะครับ 0 0 ไป 9 มันก็ต้องได้ 2006ยังขาดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ต้อง 10 เลยนะครับ เอ๊10เหรอ 0อ๋อ กี่ตัวนี่มันไม่เกี่ยวกับ มันเริ่มจากอันนี้นับเป็น 1 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มันไม่ได้เริ่มนับที่ 0 เหมือน array นะครับ เราก็จะได้ตัวแปร ที่เก็บวันที่ไว้แล้วนะครับ เราก็เอาตัวแปรนี้ครับ มาเช็คดู อันนี้ผมก็ วิธีเช็คก็ if นะครับ if string เท่ากับ date ก็เช็คดูว่ามันเท่ากับวันนี้ไหม format เป็น y m d ถ้ามันเท่ากับ ให้มันแสดงอะไร ถ้ามันไม่เท่ากับก็ให้มันแสดง วันรูปแบบวันที่เราทำไว้นะครับ ถ้ามันเท่ากับเราก็ให้มันแสดงว่า วันนี้ นะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนื่องจากมันไม่มีที่โพสต์วันนี้นะครับ มันก็จะเป็นวันที่หมดเลย นะผมขอตั้ง กระทู้สำหรับวันนี้หน่อยนึงนะครับ ว่ามันจะ ได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องนะครับ แปลคำของอะไร รูททีวีมาทั้งนั้นนะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบ ตั้งกระทู้ ไม่เหมือนวันนี้ วันอังคารที่ 8สวัสดีครับ สบายดีกันไหมครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว ยังกะ อะไรนะ ให้มัน ทำไมมันเยื้องไปล่ะถ้าเราจัด อาจจะเป็นบั๊กของระบบเขานะครับ ใส่สี อ๋อ <laughs> ยังไม่ได้มีสีนะครับ ตัว U โอเคนะครับตั้งกระทู้ ปั๊บ เห็นไหมครับ กระทู้ล่าสุดมันก็จะเป็น วันนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้ ก็ใส่ให้มันเป็นตัวหนาหน่อยนึงนะครับ ด้วย แท็ก B นะครับ แท็ก B แค่นี้ก็จะเป็นตัวหนานะครับ โอ้ นะครับ ผมขอดูของเขาอีกทีหนึ่ง ตัวหนาเฉพาะ วันนี้นะครับให้วันอื่นมันก็เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ การ ทำวันที่นะครับ ก็ยังเหลือในนี้อีกนะครับ <laughs> เราก็เอาโค้ดเดิมนะครับ มาทำ เหมือนกันเลยครับ ส่วนอันนี้ก็ให้มันเป็นตัวหนานิดนึงนะครับ จะได้ดูสวยงามหน่อยนึง ตรงผู้สร้างนะครับ จะใส่เป็นแท็ก B ไปเลย หรือว่าจะใส่สไตล์ก็ได้นะครับ ผมก็ font size นะครับ font weight เป็น bold อ่านว่าอะไร bold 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 ตัวหนา ก็ดูสวยงามขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนในหน้านี้เราก็จะเอาเหมือนกันนะครับ ผมก็จะ ก๊อปไปเลยนะครับ ปึ๊บ td นี่เหรออ๋อไม่เอาถึง td นะครับ เอาแค่ ไส้มันนี่นะครับ ก็มาดูหน้าโชว์นะครับ เนี่ยครับ จะมีวันที่ใช่ไหมครับ ทั้งด้านบนของกระทู้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ตอบนะครับ โดยเมื่อก็มาใส่ตรงนี้ หายไปไหน อีกทีหนึ่งแล้วก็ view code นะครับ เมื่อ อันนี้มันเป็น string bm date อยู่แล้ว เราก็วางแล้วก็เสร็จเลยนะครับ refresh ดู นะครับ เมื่อ 04 มีนาเวลา เราก็จะได้ แล้วทีนี้ก็มาเปลี่ยนของ ด้านล่างนี้นะครับ ตรงตอบกระทู้นะครับ อันนี้มันเป็น bs date นะครับ ก็เปลี่ยนแค่ bm เป็น bs นะครับ bm เป็น bs นะครับ bm เป็น bs แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ refresh ทีหนึ่ง ฟึบ4 มีนา 4 มีนานะครับ ถ้าเราลองตอบอีกทีหนึ่ง ขอไปตอบตรงกระทู้ใหม่ของเราแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่เห็นภาพอันนี้นะครับ เอาอะไรดี Hello World ใส่สีให้มันหน่อยนึง สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเอามีแล้วนะครับ เอาสีชมพู แล้วก็ตอบกระทู้ไปเลยปั๊บ ข้างล่างสุดของเรา นะครับ วันนี้นะครับ ขึ้นว่าวันนี้เวลา 9.59 นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ การใส่ ฟอร์แมตวันที่ เนี่ยครับ ก็จะดู ดีมีระดับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม <laughs> ก็ คิดว่า หลายๆคนคงได้ใช้แน่นอนครับ เกี่ยวกับการ ของวันที่เนี่ยครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครมีอะไรสงสัยยังไงก็ คอมเมนต์ ไว้ที่ ด้านล่างวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบ ครับ ขอบคุณครับ